ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจพี่ป๊อปเปิลทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีแฟนเพจทางช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ อ่าป๊อปเปิล Channel เนาะขอบคุณทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตาม รับชม สินค้าจากร้านป๊อปเปิลวิกนะคะ แล้วก็กดติดตามให้เรา ทุก ทุกๆช่องทางนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆ วันนี้พี่ป๊อปเปิลนะคะ มีวิกผมชายค่ะมานำเสนอเนาะเป็นงานพรีเมียมนะคะ ลูกค้านี่เลย ก็คืออันนี้เราก็รีวิวไลฟ์สดมาจากหน้าร้านของเราเองนะคะ หน้าร้านจะอยู่ที่ศูนย์การค้าห้างเยสบางพลีนะคะ สมุทรปราการค่ะลูกค้า อยู่ติดเส้นเทพารักษ์ค่ะ กม ยี่สิบสองจุดห้า นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นร้านขายวิกผมแฟชั่นเนาะร้านพี่ปอเปิลนะคะ ก็ขายวิกผมหญิงชายนะคะ มีทุกแบบทุกสไตล์เลยนะคะ แล้วก็มี hairpiece มีหางม้า มีอุปกรณ์เสริมแต่งนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของเส้นผมนะคะ นี่เลยพี่ปอเปิลนะคะ เราก็มีภาพประกอบให้ดูนะคะ วันนี้เรามานำเสนอวิกผมชายให้กับลูกค้าแฟนเพจ ท่านที่มีปัญหาในเรื่องของหัวล้านนะคะ ผมบางผมร่วงนะคะ หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ มีปัญหาเกี่ยวกับศีรษะนะ คือบางคนอาจจะผมไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหยิกอยากโศก หรือว่าอยากเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์อะไรอย่างงี้เนาะ ก็เข้ามารับชม แบบวิกผมสวยๆที่ร้านพี่ป๊อปเปิลได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นงานพรีเมียมค่ะลูกค้าค่ะ สามารถที่จะตัดแต่งได้เพิ่มเติมได้ตามทรงที่เราชอบเลยนะคะ เพราะว่า ตัววิกผมเนี่ยผลิตจากเส้นไหมที่มีคุณสมบัติเฉพาะนะคะ เป็นไหมชนิดพิเศษค่ะ ของเราสั่งผลิตเอง แล้วก็เป็นไหมที่ทนชิ้นหนึ่งเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่อะปกติถ้าเราใส่ทุกวันนะคะ ซักทุกอาทิตย์ดูแลทำความสะอาดตามที่พี่ป๊อปเปิลบอกจริงๆแล้วเราก็จะใช้กันอยู่ที่ประมาณ หกเดือนนะนะคะ ก็คือไหมมันจะเริ่มมีความแข็งหน่อย แต่บางคนก็คือใช้เป็นปีเลยนะคะ ใช้เป็นปีเลย แล้วก็ ยังคงสภาพที่สวยอยู่ มันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาของเราด้วยนะ แต่จริงๆแล้วก็คือใช้ได้ถึงหกเดือนถึงหนึ่งปีอะค่ะ ลูกค้า ใครที่กำลังมองหาวิกผมไปใส่เพื่อเสริมบุคลิกนะคะ ก็แวะมาได้เลยนะคะ ที่หน้าร้านปอเปิลนะคะ เราก็เปิด ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ สิบ จุดสามศูนย์ จนถึง สองทุ่มครึ่งค่ะ เราก็ขายกันอยู่ที่ศูนย์การค้าห้างเยสบางพลีโซน เอช เจ็ดแปด นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก แปด แปด เก้า สาม จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของร้านค้าค่ะ เรามีวิกผมมาให้ดูหลายแบบนะลูกค้านะ เข้ามารับชมก่อน แล้วก็สนใจก็ ทักแชทนะคะ Pople Wig ได้เลยนะคะ หรือว่า ไอ ดี นะคะ P O P L E แปดแปดเก้าเก้า ค่ะ ทักแชทเข้าไปแล้วก็ขอดูแบบเพิ่มเติมได้ เพราะว่าวิกผมของเราอ่ะไม่ใช่มีแค่ทรงนี้ทรงเดียวนะ แต่ว่าพี่ป๊อปเปิลก็พอดีอยู่ที่หน้าร้านก็หยิบมาให้ดูทีละทรงก็แล้วกัน เราก็จะเอามาลงผ่านช่องทาง YouTube ทาง Pople Channel ให้กับแฟนเพจได้ชมกันนะเนาะเรื่อยๆ คือเข้าไปดูได้เลยนะคะ ลูกค้ามันจะมีหลายๆแบบนะที่พี่ป๊อปเปิลอ่าบางตัวก็อาจจะเป็นรีวิวจากแฟนเพจโดยตรงนะคะ บางบางตัวบางบางคลิปก็จะเป็นอ่ารีวิวพี่ป๊อปเปิลถ่ายจากหุ่นที่หน้าร้าน บางทีก็อ่าเป็นรีวิวที่แฟนเพจส่งมาให้เรานะคะ จากอ่าภูมิภาคต่างๆ เพราะว่าลูกค้าเราเยอะมากค่ะ อันนี้เราการันตีสินค้าเพราะว่า สินค้าของเราเนี่ยลูกค้าใส่จริง แล้วก็รีวิวมาให้จริง แล้วก็คือคุณภาพของเขาก็คือสมราคานะคะ อย่างรุ่นนี้เราจัดโปรโมชั่นขายเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าจากราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ เป็นงานที่ใช้ทนจริงๆ คือวิกผมมาโดยโดยปกติแล้วของเราเนี่ย หกถึงสิบสอง เดือนใช้ได้สบายมากชิ้นเดียวอะนะคะเนี่ยคือเราดูเลยนะคะ จะมีหนังศีรษะค่ะลูกค้าค่ะ รุ่นนี้จะมีหนังศีรษะนะคะ แล้วก็เราจัดโปรถูกมาก เวลาใส่มันจะมีความเป็นธรรมชาติ คือยิ่งซักยิ่งนิ่มนะลูกค้านะ ดูแบบนี้มันจะดูว่าเฮ้ยทำไมมันดูแบบว่าเป็นหนังชัด แต่บางคนชอบ เพราะว่ามันดูมีความเป็นธรรมชาติที่สูงนะคะ เวลาเราซักซักไปทำความสะอาดไปอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีความนิ่มเนี่ยข้างในนะคะ จะมีตะขอปรับขนาดรอบหัวได้ค่ะ ซ้ายขวาเลยนะคะ นี่สอดเข้าไปในช่องริบบิ้นค่ะลูกค้าค่ะ สอดเข้าไปนะคะนี่เลย คือมันจะได้ความแน่นกระชับนะคะ แล้วก็ใส่แล้วก็ไม่ลื่น มันจะไม่พองที่ คือมันไม่ทำให้เราหัวโตค่ะเนี่ย ก็คือใส่ตามที่พี่ป๊อปเปิ้ลแนะนำตามขนาดของแต่ละคนเลยนะ คือหัวเล็กหัวใหญ่เราก็ปรับให้ได้ขนาดแล้วเราก็สวมเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ใช้มือเซตหรือว่าใช้หวีเซตแต่งทรงได้เลย สามารถใช้มูสสเปรย์เจลแต่งผมได้เป็นปกติ